สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะครับ มาอัปเดตรถสวยที่น่าสนใจกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรถตู้สไตล์ MPV สวยๆ แบบนี้นะครับ HYUNDAI เอช วัน รุ่น สองจุดห้า Elite นะครับ ปี สองพันสิบแปด จดปี สิบเก้า คันนี้ ราคาเปิดตัวป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตีกลมๆไปหนึ่งล้านห้าแสนกันละกันนะครับสำหรับตัว เอช วัน รุ่นนี้จะมี สาม รุ่นด้วยกันนะครับ สองจุดห้า Touring นะครับ แล้วก็ สองจุดห้า Elite คือรุ่นนี้เลย แล้วก็ สองจุดห้า Deluxe เป็นรุ่นท็อปสุด คันนี้เป็นตัวกลางนะครับ ซึ่งราคาป้ายแดงก็ล้านห้าเลยนะ วันนี้มาอัปเดตกันในราคาเพียง แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ใครกำลังมองหารถตู้สไตล์ MPV สวยๆ แบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับสำหรับครอบครัวนี่ครับ มีแนะนำอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ต้นยูสคาร์เสรีไทย ซอย หกสิบสี่ มีนบุรีกรุงเทพครับ สองจุดห้า Elite สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ครับคันนี้สวยน่าใช้งานครับ กระจังหน้านะครับเป็นคิ้วโครเมียมขนาดใหญ่มาพร้อมโลโก้ฮุนไดเป็นโครเมียม ไฟหน้าให้มาเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็นหลอดไส้ คันนี้ใส่ล้อแม็กมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นล้อแม็ก นาย่านะครับนี่ครับเป็นล้อแม็กนาย่าขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ นะครับ คันนี้ทางร้านจะเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับคุณผู้ชมนี่ครับอัปเดตกันวันนี้วันที่ สิบห้า นะครับวันนี้วันที่ สิบห้า นะครับตุลาคม ใครกำลังมองหารถสไตล์ MPV หรือรถตู้อเนกประสงค์สำหรับครอบครัวเอาไว้ใช้งาน แนะนำคันนี้ครับ HYUNDAI เอช วัน สองจุดห้า Elite เป็นเกียร์ออโต้ ห้า สปีดนะครับแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย นะครับใช้งานได้ดีครับ ตัวรถก็เป็นสีดำนะครับสวยๆเงาๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังนะครับล้อแม็กก็ใส่มาเป็นล้อแม็กนาย่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นนาย่าแดกเกอร์นะครับคันนี้สียางจะเป็น สองสามห้าทับห้าห้า แซด อาร์ สิบเจ็ด นะครับเปลี่ยนยางให้นะครับสี่เส้นนะครับยางเดิมค่อนข้างเสื่อมสภาพแล้วเราเปลี่ยนให้ใหม่ นะครับด้านท้ายก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับโลโก้ต่างๆก็อยู่ครบเลยนี่ฮะ จะมีคำว่า เอช วัน เป็นตัวโครเมียมอยู่แล้วก็มี ฝั่งขวานะครับจะเป็นตัวรุ่นนะครับ Elite นะครับ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับสี่ตำแหน่งนะครับมีเซ็นเซอร์กะระยะให้สี่ตำแหน่งด้วยคิ้วโครเมียมโลโก้โครเมียมต่างๆอยู่ครบหมดเลย นี่ครับคุณผู้ชม ไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี สวยงาม กระจกบานใหญ่นะครับด้านหลังมาพร้อมสปอยเลอร์แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม นะครับที่ปัดน้ำฝนต่างๆนะครับเซ็นเซอร์สี่ตำแหน่งนะครับสี่ตัวคิ้วโครเมียมต่างๆอยู่ครบเลยนะครับโลโก้เป็นโครเมียมสวยงาม กระจกบานใหญ่นะครับโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนนะครับมาพร้อมตัวไล่ฝ้าด้านหลัง นะครับเดี๋ยวบนให้ดูรอบคันกันก่อนนี่ครับความสวยงามรอบคันภายนอก นี่ครับคุณผู้ชม สองจุดห้า Elite นะครับ ราคาเหลือ แปดเก้าเก้า นะครับ คันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่สำคัญนะครับ เลขไมล์ยังใช้งานไปหลักหมื่นโลเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าวิ่งไปหมื่นเท่าไหร่ครับคุณผู้ชม นี่ครับ เป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาเลยนะครับ เป็นแบบสไลด์ manual นะครับ สไลด์ซ้ายขวา แล้วก็กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวให้ครบนะครับ ล้อแม็ก สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ล้อแม็กนาย่า สีบอลเทา สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เดิมโรงงานครับ กระจังหน้าเดิมโรงงาน สีดำสวย ราคาพิเศษ แปดเก้าเก้า เองนะครับ คันนี้ได้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า ด้วยนะครับ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถสวยพร้อมใช้งานครับ Hyundai เอช วัน สองจุดห้า Elite Auto Diesel ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า จากราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยคันนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูภายในของเจ้า Elite คันนี้กันครับ สองจุดห้า Elite นะฮะ ประตูนะเป็นสไลด์นะครับ เป็นสไลด์แมนนวลนะครับ ซ้ายขวา เปิดออกมานะครับ นี่ครับ เบาะนะครับ สามแถว เบาะหลังแบบสามแถวนะคุณผู้ชมนี่ครับ เบาะจะมีตัวกัปตันซีทให้ด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แล้วก็ตัวเป็นเบาะหนังสีเบจครับคุณผู้ชม พื้นจะเป็นพื้นพรมกระดุมสีแดงแบบนี้ สามารถปรับเลื่อนได้ตัวเบาะนะครับ ตรงกลางแถวกลางก็สามารถพับเก็บได้นะเป็นช่องทางเดินได้ด้วยนะครับ นี่ครับ สามแถว อ่ะแถวหน้านะครับเป็นสามที่นั่ง แถวที่สองเป็นสามที่นั่ง แล้วก็แถวที่สามเป็นสามที่นั่งนะเป็นเก้าที่นั่งนะครับ เป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่งนะครับ แล้วก็ด้านหน้าได้อีกสามนะครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ จุได้สิบสองคนเลยคันนี้นะ ไปไหนเรียกว่าไปกันเป็นหมู่คณะเลยนะครับ แล้วก็องค์ประกอบด้านในถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับ ตัว scuff plate บันไดขึ้นลงนะครับ เป็นสแตนเลสแบบนี้นะครับ scuff plate ขึ้นลงทางเดินสแตนเลสนะครับ เบาะหนังนะครับ มีตัวปรับอากาศไม่ปรับระบายอากาศตรงนี้ไม่มีอับชื้นนะครับ แล้วก็เพดานนะครับ เพดานโล่งโปร่งสบายนะครับ ระบบแอร์นะครับ เป็นแอร์เพดาน แอร์ราวด้านข้างนะครับ ส่องตรงทุกแถวไม่ต้องกลัวร้อนเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับ รถสวยครับคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับ แล้วก็ได้พรมกระดุมพรมแดงนะครับ สามารถปรับเลื่อนได้นะครับ ตัวเบาะนี่ครับ สามารถปรับเลื่อนได้นะครับคุณผู้ชม นี่ครับ ปรับเลื่อนได้นะครับ เลื่อนหน้า เลื่อนหลังได้เลยนะครับ ส่วนเบาะแถวที่สามด้านหลังก็สามารถพับเก็บได้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งาน นี่ครับ สามารถพับกลางได้ตัวที่รองครับ ตัวนั่งนะครับ นี่ฮะ พับได้นะครับคุณผู้ชม รถสวยคันนี้เหมาะกับลูกค้าที่ต้องการรถเอาไว้ใช้งานนะครับ รับส่งนักเรียนก็ได้ หรือว่าใช้งานในครอบครัวก็ได้นะครับ คุณใดก็ดีไซน์เขาสวยงามนะ ภายในค่อนข้างจะโออาหรูหรานะครับ แล้วก็น่าใช้งานนะครับ น่าใช้งานนี่ครับ มือจงมือจับต่างๆนะครับ เบาะจะเป็นกัปตันซีทแบบนี้นะครับ ฝั่งคนขับ มาดูกันนะครับนี่ฝั่งคนขับนะแผงประตูนี่ขนาดใหญ่เลยครับคุณผู้ชม ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟ welcome ตรงนี้แผงประตูก็จะบุหนังนะครับสีเบจนะครับ นะครับพื้นแผงควบคุมกระจกจะเป็นลายไม้แบบนี้ครับคุณผู้ชมสวยงามนะครับ กระจกนะครับไฟฟ้านะครับออโต้ฝั่งคนขับเซ็นทรัลล็อกมีให้กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าหมดนะครับมือจับจะเป็นสีไทเทเนียมสีเงินไทเทเนียมแล้วก็กรอบเป็นลายไม้แบบนี้ ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมกดไปได้เลยนะครับแล้วก็ที่ใส่ของต่างๆแผงประตูต่างๆก็เดิมกระจกโค้ดเดิมโรงงานหมดนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกนะฮะ มาดูคอนโซลด้านหน้านะครับกรอบช่องแอร์ต่างๆก็จะเป็นลายไม้นะครับคันนี้ใส่ตัว blower วัดเกจมาให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับเจ้าของเดิมใส่มาให้นะนี่ครับ มีตัว blower วัดเกจมาให้ด้วยนะครับวัดรอบต่างๆมีให้ด้วยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะฮะไม่มีบิดงอไม่มีสนิมขึ้นนะครับเดิมๆเลยพื้นพรมแดงเป็นพื้นพรมกระดุมเข้ารูปมาให้ ระบบเกียร์ออโต้ห้าสปีดครับวันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ระบบแอร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้ระบบแอร์ เครื่องเสียง built-in เดิมโรงงานนะครับคุณผู้ชมวิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ เพดานสวยโปร่งโล่งสบายเพดานก็เป็นสีเบจครับนั่งสบายดูสบายตาดีเบาะก็เป็นสีเบจเป็นเบาะหนังนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เพจเดิมๆโรงงานอยู่ครบหมดเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ สติกเกอร์ความดันลมยางนะครับเขาจะบอกหมดเลยว่า ความดันลมยางเท่าไหร่นะฮะจุผู้โดยสารเท่าไหร่ควรเติมลมยางเท่าไหร่นะครับใส่ลมยางไนโตรเจนมานะครับคันนี้นะ นี่ฮะให้ดูรอบคันกัน เดี๋ยวไปสไลด์ฝั่งโน้นให้ดูกันนะฮะสำหรับประตูนะครับ ด้านท้ายด้วยเดี๋ยวเปิดประตูท้ายให้ดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชม นะครับก็เป็นประตูท้ายขนาดใหญ่เปิดง่ายครับโช้คก็ใช้งานได้ดีไม่มีเสียงดัง นี่ครับด้านหลัง ตัวเบาะสามารถปรับได้นะครับคุณผู้ชมสามารถปรับได้นะครับตัวเบาะตรงนี้นะฮะตรงนี้คือพับตัวที่รองนั่งขึ้นมาพรมกระดุมเข้ารูปมาให้นะครับ มีตัว ระบายอากาศนี่ครับช่องระบายอากาศนะครับ เพดานสวยนะครับภายในสวยโปร่งโล่งสบายนะครับ สามแถวเก้าที่นั่งนะครับเป็นเบาะหนัง แล้วก็โครงสร้างฝาท้ายก็ไม่เคยมีการถอดนะครับน็อตเดิมโรงงาน ตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะครับโครงสร้างฝาท้ายน็อตเดิมนะครับโค้ดต่างๆเดิมหมดนะครับนี่ฮะ น็อตเดิมโค้ดเดิมนะครับโช้คต่างๆนะครับ โช้คเดิมโรงงานเลยนะครับใช้งานได้ดีนะครับไม่มีเสียงดัง ของแท้นะครับโช้คแท้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับโช้คแท้นะครับฮุนได นี่ครับ สวยงามคันนี้นะครับคุณผู้ชม ราคาก็ดีด้วยนะครับเหลือแปดเก้าเก้า นะครับจากราคาป้ายแดงเนี่ยล้านห้าเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมออกใหม่ป้ายแดงในล้านห้ามีแน่นอน นะครับเพราะว่าหนึ่งราคาเนี่ยหนึ่งหนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทตีกลมๆไปล้านห้าแล้วกัน วันนี้ราคาเหลือแค่แปดเก้าเก้าเองนะครับถือว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับรถตู้นะครับเป็นสไตล์รถตู้อเนกประสงค์นะครับคันนี้สิบเอ็ดที่นั่งนะครับ เป็นสไตล์ MPV สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับน่าสนใจ สีดำดูเท่หล่อมากๆเลยนะครับ ฝาถังน้ำมันอยู่ด้านขวาอยู่ด้านซ้ายของตัวถังนะครับผม ล้อแม็กนะครับนาย่าดักเกอร์นะครับคันนี้ สิบเจ็ด นิ้ว นะครับ นี่ครับ ประตูสไลด์ซ้ายขวาขึ้นลงง่ายสะดวกครับ ถ้าเป็นตัว Commuter มันจะสไลด์ข้างเดียวนะครับแต่ว่าตัวฮุนไดเนี่ยสไลด์สองฝั่งเลยซ้ายและขวา ไฟ welcome light นะครับ scuff plate ก็จะเป็นสแตนเลสแบบนี้ขึ้นลงได้ง่ายครับนี่ครับ สวยงามดีไซน์สวยนะครับฮุนได เม็ดองเม็ดอาร์คต่างๆก็เดิมโรงงานหมดนะครับคุณผู้ชมนี่ครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหมด เห็นไหมฮะเม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ ตรงนี้ถ้าครับพับลงไปถ้าไม่ได้ใช้เป็นเบาะนั่งนะครับพับลงไปก็เป็นที่เก็บของที่วางแก้วน้ำกาแฟได้ด้วยนะครับเป็นเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับ นี่ครับมือจับต่างๆอยู่ครบหมดนะครับ นี่ครับ ประตูนะครับขนาดใหญ่บานใหญ่ ซ้ายขวากระจกโค้ดเดิมหมดนะครับไม่เคยมีการเปลี่ยนกระจกนะครับคุณผู้ชมรถสวยคันนี้ พร้อมใช้งานเลยครับคอนโซลสวยเบาะต่างๆก็ไม่มีขาด นะฮะใช้งานได้ครบสมบูรณ์ทุกตัวเลยนะฮะไม่มีขาดตัวเบาะ นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้ใหม่นะครับ service ฟรีให้สามเดือนนะครับคุณผู้ชมดูแลฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้หนึ่งปี ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับนี่ฮะระบบแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้ด้วย นะครับมี แยกอิสระซ้ายและขวานะครับมีร้อนมีเย็นปรับได้หมดเลยปรับ temp ได้หมดเลย นี่ครับ เกียร์ออโต้นะครับ ที่เสียบ ยู เอส บี เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ที่ใส่ของต่างๆอยู่ครบหมดเลยเก็บเป็นสองตอน นะฮะเก็บเป็นสองตอนตอนบนตอนล่างนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เพดานนะครับสวยนะครับที่ใส่ตัวแว่นตาต่างๆก็อยู่ครบหมดนะครับคุณผู้ชม นี่ครับที่ใส่แว่นตาต่างๆอยู่ครบหมดเลยนะฮะ ไฟส่องสว่างด้านในนะครับ นี่ครับเปิดตรงนี้นะฮะนี่ครับ ที่ใส่แว่นตานะครับครบหมดเลยนะครับ สวยงามน่าใช้งานครับคุณผู้ชมใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาเก๊ะมีสองตอนนะฮะนี่ครับเปิดได้ ตอนบนนะครับที่ใส่ของต่างๆได้เลยนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นที่เก็บเอกสารต่างๆนะครับพวกคู่มือการใช้งานนะครับสำเนารถ ภาษีพรบนะครับพรบภาษีแปะด้านหน้า นะครับปีหกแปดเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ ตัวบังแดดต่างๆก็มีให้ครบเลยนะครับเป็นกระจกสไลด์นะครับคุณผู้ชมมีไฟให้ด้วยนะฮะมีไฟด้วยกระจกสไลด์บานใหญ่นะครับเป็นสีเบจเหมือนกัน เพดานสวยตรงกลางตรงนี้ก็สามารถควบคุม ปรับ นะฮะเรื่องของตัวความเย็นและก็พัดลมแอร์ได้ด้วยนะครับมีทั้งตัวปุ่มที่เป็นปรับระดับความแรงแล้วก็ระดับความเย็นปรับความเย็นได้ด้วยนะฮะมีสองปุ่มเลย นะครับ แอร์ราวนะครับเป็นแอร์ราวเพดานแบบนี้นะครับซ้ายขวา ส่องตรงทุกแถวไม่ต้องกลัวร้อนครับเป็นรถตู้สไตล์ อเนกประสงค์สิบเอ็ดที่นั่งที่น่าใช้งานมากๆเลยคันนี้นะครับใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับรถสวยพร้อมใช้งานครับคันนี้ ราคาสุดพิเศษนะครับเหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะครับคุณผู้ชม Hyundai เอช วัน นะครับนี่คือเพจเดิมโรงงานเขาเลยนะครับ Hyundai เอช วัน รุ่น สองจุดห้า Elite Auto สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับคันนี้ นี่ครับ ไฟ welcome นะครับต่างๆก็อยู่ครบหมดเลยรถสวย พร้อมใช้งานคุณผู้ชมเดี๋ยวจะไปสตาร์ทรถดูนะครับฝั่ง คนขับกันนะครับว่าคันนี้ใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรภาษี นี่ครับตัวภาษีก็หมดวันที่สิบห้าพฤษภาคมปีหน้าเลย นะฮะสิบห้าพฤษภาปีหน้าปีหกแปด นะครับ ยางนะครับเปลี่ยนให้สี่เส้นนะครับคุณผู้ชมคันนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับสปาภายในภายนอกขัดสีให้ใหม่นะครับ นี่ครับสวยๆเลยคันนี้ สนใจรีบติดต่อด่วนนะครับ ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วหล่อๆเท่ๆเลยนะฮะ สองจุดห้า Elite นะครับพร้อมใช้งาน ใครสนใจก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับหรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะครับเบอร์ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับคุณผู้ชม นี่ครับกุญแจนะครับเป็นรีโมทนะครับกุญแจเป็นรีโมทสตาร์ทนี่ครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปเลยนะฮะตัวท็อปสุดจะเป็นตัว สองจุดห้า Deluxe ตัว low สุดตัวต่ำสุดจะเป็นตัว สองจุดห้า Touring คันนี้เป็นตัว สองจุดห้า Elite นะครับเป็นรุ่นรองท็อป เครื่องตัวเดียวกันครับ สองจุดห้า ดีเซลเหมือนกันนะครับ นี่ฮะ ลองมาสตาร์ทรถดูครับคุณผู้ชม นี่ครับ ดูเลขไมล์กันว่าใช้งานไปแล้วกี่กิโลเมตรนะครับ นี่ครับ ก็จะมีตัววัดเกจให้ด้วยนะครับมีวัดเกจนะครับมีวัดรอบให้ด้วยนะครับนี่ฮะ ตัววัดเกจต่างๆมีให้ครบเลยนะครับเป็นดิจิตอลตัวนี้เป็นดิจิตอลนะ นี่ครับ วัดรอบ นะครับเลขไมล์ก็ใช้งานไปอยู่ที่ เก้าหมื่น ครับคุณผู้ชม เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตร นะครับวันนี้วันที่ สิบห้านะครับสิบห้าตุลาคมนะครับคุณผู้ชม สิบห้าตุลาคมนะฮะ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เครื่องเสียงก็เป็น built-in เดิมโรงงานเลยครับเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม นะครับ เอ เอ็ม ปกตินะครับ นี่ครับเกียร์ออโต้นะครับ ระบบแอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้ปรับออโต้ได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ปรับโหมดต่างๆได้หมดเลยนะครับ นี่ครับโหมดลงเท้านะครับนี่ครับ ลงตัวนะครับ บอกอุณหภูมิ outside นะครับ ภายนอกนะครับแล้วก็อุณหภูมิภายในนะครับนี่ฮะ สวยงามคันนี้น่าใช้งานมากๆเลย ไฟส่องสว่างก็เป็นสี warm นะครับสีส้ม เพดานสวยนะครับตรงนี้จะเป็นตัวระบายอากาศนะครับคุณผู้ชมช่องระบายอากาศ เครื่องยนต์เป็นดีเซลนะครับใช้งานได้ดีครับกระจกมองข้างก็พับไฟฟ้านะครับใช้งานได้หมดเลยนะครับมีไฟเลี้ยวต่างๆให้ครบหมดเลยกระจกมองข้างนะครับ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ กระจกออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งบานนะครับคุณผู้ชม ออโต้ฝั่งคนขับหนึ่งบานรู้สึกว่าจะเป็นออโต้ ขับหนึ่งบานนะครับ ครับฝั่งนี้จะเป็นธรรมดานะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ใครสนใจต่อเพิ่มเติมเข้ามานะพวงมาลัยผิวพรรณดีนะครับคุณผู้ชมปุ่มต่างๆไม่มีลอกนะครับ ปุ่มต่างๆตัวหนังสือยังชัดเจนหมดเลยนะครับไม่มีถลอกไม่มีลอกนะครับเพราะใช้งานน้อยคันนี้วิ่งไป เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับคุณผู้ชม รถตู้วิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลถือว่าใช้งานน้อยนะครับคุณผู้ชม นะครับนี่ครับเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะ รถ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรครับวันนี้วันที่ สิบห้า ตุลานะ อัปเดตกันที่สวยเลยนี่ครับคอนโซลสวยมีหลุมวางของตรงนี้ด้วยนะครับคุณผู้ชม แอร์แบ็กต่างๆครบหมดเลยนะครับ ภายในสวย นั่งสบายครับคุณผู้ชมคันนี้นะฮะนี่ครับตัวเบาะต่างๆ สองจุดห้า Elite นะครับใครสนใจคันนี้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านนะครับ ลูกค้าโอนจองล็อกรถไว้นะครับเตรียมเอกสารรอเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศเลยครับคุณผู้ชม แอร์เย็นนะครับแอร์เย็นตรงนี้เปิดมาเป็นที่ เสียบนะครับก็มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ฮะใส่ไว้ได้นะครับคุณผู้ชม จุดบุหรี่มีให้นะครับนี่ครับที่ใส่บุหรี่นะครับตรงนี้ก็มีให้ด้วยนะครับใส่ของต่างๆก็ได้นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้หมดเลยนะครับ ถือว่าน่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นครับคันนี้ ใครที่สนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ครับมัลติฟังก์ชัน นะฮะเบรกมืออยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมนี่ครับเบรกมือนะฮะอยู่ตรงนี้ นี่ครับใช้งานได้ดี ตรงนี้สามารถใส่ของได้นะครับเป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเบาะสามารถปรับเลื่อนได้ครับคุณผู้ชมนี่ฮะ เป็นที่วางแก้วน้ำตรงนี้นะครับนี่ครับดึงออกมานะฮะ นี่ครับเป็นที่วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับนี่ฮะ วางตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ครับที่วางแก้วน้ำแล้วก็มีตัว power outlet ด้านล่างอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็ที่จุดบุหรี่นะครับเกียร์ออโต้ นะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วย นะครับมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับมีตำแหน่งเกียร์บอกบริเวณ นี่ครับตัวเรือนไมล์นะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โล มีตัววัดเกจมีตัววัดรอบให้ด้วยนะใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ นี่ที่ใส่แว่นตาก็อยู่ครบหมดนะฮะน่าใช้งานครับวันนี้ นี่ครับไฟส่องสว่างนะครับ สไลด์กระจกนะครับสวยงามมือจับต่างๆอยู่ครบหมด ไฟหน้าเปิดไฟหน้าให้ดูกันนะครับนี่ครับ นี่ครับเรือนไมล์เวลาเปิดไฟก็จะคอนโซลก็จะเป็นไฟลายน้ำแบบนี้นะครับเวลาเปิดไฟตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นลายน้ำเห็นไหมฮะ เป็นลายน้ำแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับเป็นไฟลายน้ำแบบนี้นะครับรวมถึงตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ครับปุ่มกดต่างๆก็จะเป็นไฟลายน้ำเวลาเราเปิดไฟ เดี๋ยวดูไฟหน้าไฟท้ายกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเวลาเปิด โปรเจคเตอร์นะครับเป็นโปรเจคเตอร์ อ่านี่ครับ ไฟท้ายก็จะสวยงามแบบนี้ครับเป็น แอล อี ดี นี่ฮะแบบนี้เลยสวยงามนะครับไฟท้าย นี่ครับ สีดำตัดกับไฟท้าย แอล อี ดี สวยมากครับไฟสองป้ายสว่างมากนะครับ นี่ครับไฟสองป้ายตรงนี้นะฮะ สว่างมากนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะ ต้นยูสคาร์นะฮะนี่ไฟสองป้ายเป็น แอล อี ดี ด้วยสวยงามสว่าง ไฟเบรกตัวที่สามสปอยเลอร์ด้านบนมีครบเลยนะฮะ นี่ครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้สวยๆนี่ครับ Hyundai เอช วัน คันนี้เท่มากเลย สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า นะครับสีดำหล่อ เครื่องดีเซลไว้ไมล์วิ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะฮะยังไม่ถึงแสนโลเลย นะครับเครื่องดีเซลออโต้นะครับรุ่นรองท็อป สองจุดห้า Elite นะครับ สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า ภายในเป็นเบาะสามแถวเก้าที่นั่งนะครับเป็นเบาะหนังสีเบจครับคุณผู้ชม นี่ครับ เบาะหนังสีเบจแบบสามแถวเก้าที่นั่งนะครับเบาะหนังมีตัวระบายอากาศตรงกลางไม่ต้องกลัวร้อนเลย คอนโซลด้านในเป็นสีเบจครับพรมกระแดะพรมกระดุมสีแดงนะฮะ นี่ครับพรมกระดุมแดงนะครับ นี่ฮะไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับ สีส้มนะครับยังไม่ใช่ตัว แอล อี ดี นะไฟหน้า เป็นโปรเจคเตอร์เลนสีส้มนะครับกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ นี่ฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับ นี่ครับเป็น สองพันยี่สิบสาม สี่เส้นเลย รถสวยมากครับวันนี้ เรียกว่าพร้อมใช้งานเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันต่อครับคุณผู้ชม นะครับไปดูห้องเครื่องยนต์กันต่อนะครับคันนี้ เปิดฝากระโปรงหน้านะครับเปิดฝาถังน้ำมันให้ดูกัน ฝากระโปรงหน้าอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ ฝาถังก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม นี่ครับกดได้เลยนะฮะ ไปดูฝาถังน้ำมันกันนะครับแล้วก็ฝากระโปรงหน้ากันสำหรับ สองจุดห้า Elite คันนี้ ใครสนใจขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ประตูก็สไลด์เปิดปิดได้นะครับคุณผู้ชมนี่ครับ เปิดปิดได้เลยนะฮะ นี่ครับ สนใจ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไรแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อครับขออนุญาตดับเครื่องนิดนึงนะครับ นี่ครับ อ่า เปิดฝาถังให้ดูกันนะครับ เครื่องเป็นเครื่องดีเซลนะครับ สองพันห้าร้อย ดีเซล นี่ครับ นี่ครับดีเซลเดิมโรงงานเลยครับคุณผู้ชม บี เจ็ด ได้นะครับนี่ครับเดิมโรงงานเลยครับ ถังน้ำมันเดิมๆเลยครับคุณผู้ชม นี่ฮะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันครับคุณผู้ชม สวยน่าใช้งานมากคันนี้สีดำหล่อเท่มาก นะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถ ขอข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูรายละเอียดของตัวเครื่องกันหน่อยครับ ตามมาเลยครับ เอาละครับ เปิดห้องเครื่องเรียบร้อยมาดูเครื่องยนต์แล้วก็โครงสร้างห้องเครื่องกันนะครับ อันนี้ตัวสายที่เขาต่อเป็นตัววัดเกจแล้วก็ตัววัดรอบนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ แล้วก็ใส่ท่ออินเตอร์เนียมมาด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับใส่ท่ออินเตอร์เนียมมาด้วยนะครับ เป็นของเฟล็กนะครับนี่ครับ นี่ฮะแบตเตอรี่ใช้งานปกติเลยนะฮะแล้วก็โครงสร้างนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวหัวน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ ไม่เคยมีการถอดเลยครับคุณผู้ชมยังใหม่อยู่เลยนี่ครับฝากระโปรงหน้าสวยๆใหม่ๆ นะครับ แล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนยังใหม่อยู่เลยครับคุณผู้ชมนี่ฮะใหม่มากนะครับ ไม่มีถลอกเลยนะฮะไม่มีขาดด้วยนะครับ แนบสนิทเลยนะครับ กับพื้นฝากระโปรง นะครับน็อตฝากระโปรงหน้านะครับ ซ้ายขวาเดิมไม่เคยมีการถอดครับนี่ครับ ด้านในก็เดิมนะครับ โค้ดเดิมโรงงานต่างๆอยู่ครบหมดเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับ นี่ครับน็อตแก้มต่างๆอยู่ครบหมดนะฮะนี่ครับ สวยงามน่าใช้งานครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงาน เครื่องแห้งสะอาดใสนี่ครับเครื่องยนต์ นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ซี อาร์ ดี ไอ สิบหก วาล์ว เครื่องดีเซล สองจุดห้า นะครับคันนี้ นี่ครับ แบตเตอรี่นะครับ โอ้โหคันนี้ถือว่าได้รถดีคุณภาพเกรด A ไปใช้งานเลยสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับเป็นรถตู้ สิบเอ็ด ที่นั่งหรือ เอ็ม พี วี สิบเอ็ด ที่นั่งรถอเนกประสงค์ สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับต้องการใช้งานแนะนำเป็นรุ่นนี้ครับเข้ามาอีกหนึ่งคันสำหรับตัว Hyundai เอช วัน นะครับ สองจุดห้า Elite Auto ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน จากราคาป้ายแดง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน รุ่นรองท็อปนะครับ ราคาวันนี้ขายเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม ใครสนใจสามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะฮะ ก่อนรถติดจองฝากไว้ด้วยครับคันนี้นะครับ Hyundai เอช วัน สองจุดห้า Elite ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับ แปดเก้าเก้า นะครับ รถปี สิบแปดจุดสิบเก้า เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นนะครับคุณผู้ชม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ รับประกันรถสวยโครงสร้างเดิม การันตีโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ รถบ้านแท้ๆและสวยเลยคันนี้นะครับ ใครสนใจติดต่อเพิ่มเติมเข้ามานะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หก หก เก้า สอง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ลิงก์ ไลน์ สามารถแอดไลน์คลิกเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ วันนี้ฝาก Hyundai เอช วัน สวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจก็กิ้งกลางเข้ามา หรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้ามานะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เบาะภายในยังสวยเนียบอยู่เลย แถมเลขไมล์ยังใช้งานเพียงแค่เพียง เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ นี่ฮะ วนให้ดูรอบคันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ ก่อนจะลากันไปในรีวิวนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูเข้ามาดูช่องต้นยูสคาร์นะครับ ครั้งแรกฝากกดติดตามนะครับ ฝากกด Subscribe ใส่กระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ อัปเดตรับชมก่อนใครนะครับ ที่นี่ไม่ได้มีแค่รถปกติทั่วไปนะครับ มีรถตู้ มีรถเบนซ์ บี เอ็ม ต่างๆนะครับ ที่เราไม่ได้รีวิวเพิ่มเติมนะครับ สามารถแอดไลน์ขอข้อมูลมาได้ รถมีเยอะครับคุณผู้ชม อาจจะรีวิวไม่ครบทุกคันนะครับ ทุกรุ่นที่สนใจก็สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้เลยนะฮะ ส่งข้อมูลทางไลน์ให้รูปถ่ายต่างๆเพิ่มเติม แล้วก็ รายละเอียดเพิ่มเติมให้นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ แอดไลน์เข้ามาก่อนนะครับคุณผู้ชม สนใจรุ่นไหนเพิ่มเติมหรือว่าสนใจคันนี้นะก็สามารถโอนจองล็อกรถไว้ได้เลย จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนเหมือนเช่นเคยนะครับ โอนจองก่อนมีสิทธิ์ก่อน วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับคุณผู้ชม ฝากไว้ด้วยครับผม สวัสดีครับ